สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย <laughs> สุขุสุขคนมาหอดจังหวัดตราดแล้วพี่น้อง เมนูแรกเข้ากับเขากับปีย่ามเช้าเลยพี่น้องข้าวคลุกกะปิยามเช้านะจ๊ะ เบอร์ที่หลังมากินข้าวคลุกกะปิไก่บอ <laughs> เมนูแรกตอนเช้าพี่น้องไปสร้างอันนี้สร้างข้าวคลุกกะปิแล้วก็ยังก่อนต้มนะ
ต้มเลือดหมู
ต้มเลือดหมูพะนะมาโรงแรมเพิ่นก็เลยว่ามากินร้านนี้สิอร่อยพะนะเขาก็เลยขี่มาลูลูลูลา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 ตรงมาฮอดพี่ เออขี่ตรงมาพี่ ก็มาเจอข้าวคลุกกะปิขึ้นเขาเพิ่มอันนึง
เขาของเขาค่ะ
เอาเหรอ
เอา
ไม่ได้มาแถวกับเรื่องหมูใช่ไหม
บอจ้าสั่งแยกค่ะ
อ๋อ อันนี้เป็นข้าวคลุกกะปินะครับแต่ว่าเราจะรอซิมต้มเลือดหมูด้วยนะครับพี่น้อง เราใส่ซิมไปก่อน
เอาไอ้คุก
มันคือแบบเท่าบอ
แล้วเขาใส่ผักนัดน้ำเพชรแต่ถึงไม่ถึงเลย
นี่เหรอ
เออ
บ้านเขาใส่บักบวง
คลุกกันสีได้เนาะพี่น้องเนาะ มากินไก่ให้
ว่าบานเท่าบานอย่างปานยุกวงปานยุคนละประเทศเนาะ
เอาอยู่ไกลติดชายแดนอยู่
จริง
10 ชั่วโมงอยู่ ก็อารมณ์เหมือนแบบเรามาเชียงใหม่ไงแต่อากาศเย็นดีอยู่นะอยู่นี่ ขนาดอยู่ลึกอยู่ในพันนี้
พี่เดียวหน้าสดมากว่าจะเอ้า ว่าสัตว์
ผู้ใดเม่นวะ อ่านชื่อให้หน่อย
ที่นี่ยำเสาพี่น้อง กินเพราะได้นี่แหละเพราะได้กินยา อืม รสชาติตาดมาก
ตาดว่า
ตัด
อร่อยสุดๆย่างนะครับวัวมากตาดนะโอ้ยรสชาติอร่อยสวนของตาดมากแซ่บ มาเสือแดดของโตเกียว โตเกียวกับเป็ดไก่ด้วยเนาะ อืม
อันนี้สุดทางตะวันออก
สุดปีตะวันออก ขึ้นงอกลับมือเป็นขากลับเหมือนแรกไปหน่อย10 ชั่วโมงโอ้ย
ครับดีดีเด้อเป็ดเอ้ย
เอาให้กะครับ อันนี้คือไก่แบบไม่ปกติ ไม่มีบางหัว
เคยมี
ไม่อยากไม่เดียวจะสักอย่างนั้น
เรงเรง
ป๊าด
เรง
กระติ้วมือดูนั่น
เคยมีเกาะสมุยไง
ว่าจอยดอก
เอา
อันนั้นอ่ะ
โปรตีนค่ะ
อันนี้คือ
เละต้มเลือดหมู
ส้มโรตี
ต้มเลือดหมู
อันนี้ถ้วยใครเข้ามาแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
แบบรวมนะนี่
ถูกป่ะ
แบบรวมมิตร ใช่
จูให้เบิ้งแบบว่ามีอย่างเนี้ย สาหร่าย
อืม
เห็ด อันนี้หมูบ่
หมูเด้งหมูสับ
หมูเด้งหมูสับ อันนี้เห็ด
เครื่องในแหมเครื่องในหมูไหม
หมูเห็ดพะนะ
เขา
เครื่องใน
เออ
นี่ใส่เอาขึ้นมาเท่าตัวล่ะ ขึ้นมาเขาอยู่ อันนี้อะไรเต้าหู้
ใช่
เต้าหู้อันนี้
กับบ้านเฮาล่ะนี่
ใส่
ชิมก่อน
ต้องปรุงด้วยจะได้อร่อย
อืมรสชาติเหมือน
ตาดไหม
สุดๆ ใส่พริกไทยอะไรก่อน ชุบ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 
แม่นผู้ใหญ่บ้านนะจ๊ะ
แม่นจ้าโอ้ยมาแก่ประเดี๋ยวกันจะสู้จักบ่เนี่ย
หัวใจตุ้มตุ้มตุ้มโอ๊ย
เอาสักนี้
ติดตามตลอด
เอาตอนเดินมาจำไม่ได้หรอได้ยินเสียงว่าล้างหน้าออก
เห็นหน้าคุ้นๆแต่ว่าบ่ได้ใจได้ยิน
มาแก่ประเดี๋ยวก็จำได้โอ้ยก็มันบอกพื้นคน
ขึ้นในรูปปะคะ
คือ เพิ่นจำว่าอะไรแล้วเพิ่นได้ยินเสียงเอาเดี๋ยวเบิ่งอยู่ในเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวรอแต่งหน้าแป๊บ
อืม
ขอจาน
มือแรกไปเบิ่งด้วยครับมือแรกมีคอนเสิร์ตอยู่นี่หละใกล้ๆนี่ละ
ขอจานในอยได้ปะจ๊ะ
มีคนหูข่าวบ่นี่เพิ่นออกข่าวบ่เพิ่นโพสต์บ่อยู่นี่
ใช่ไหม
มันมีคอนเสิร์ตเพิ่นไปโปรโมทโปรยังบ่นี่เพิ่นหัวเฮามา
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไงพี่นิด
อันนี้นะอันนี้อะไรอย่าง กินอันนี้เหรอ
ใส่มันจะมีถ้วยน้อยถ้วยน้อยอยู่ในนี้
กินอะไร
จิ้มไงจิ้มจิ้มแบบ
ใส่ไปเลยได้บ่
มันคือปะล่ะ
มันเป็นสุกี้เลยพอ
คิด พอกันแล้ว พอแล้ว น้ำตาลนิดนึงจะได้แบบสดชื่นอาบูดาบีอะไรวะเอเนจี
อาบุ
น้ำปลา
สอนก็คือ
ซอสคือแบบ น้ำจิ้มกันได้บ่
เราพอได้นี่
มึงกันได้บ่ตอนนี้ไปกินอะไรนะ กลัวเขาบีบพุ่งวนไส้อันนี้ไส้เฮียลง
มันกินได้นะชอบ
ให้คิมบางอย่างกันนะ
ผมก็แซ่บ
มาจากโคราชอันหาชั่วโมงพี่น้องตีแล้วกลับมาแล้วไปอีก10 ชั่วโมงขอให้ทีมงานเดินทางปลอดภัยอันดับหนึ่ง อันดับแรกเลยขออย่างเดียวก่อนวันนี้เพราะว่ามันไกลมากทุกครั้งที่มีการเดินทางไกลๆเนี่ยขอจะเป็นคนคืนได้หรอกขอจะคืนได้ว่าโอ้ คือไปน้ำแบบคือพาไปน้ำแบบว่าสิเกิดสิเกิดเหตุการณ์ยังเขาต้องเราไม่ยังจะคิดไปก่อนว่าเราเจอมาเยอะได้กับการทางที่มันไกลขนาดนี้จะไม่ชะล่าใจสักเส้นทางจะวางแผนว่า คือยังโซเฟอร์ใครนี่ใครได้ขาดไปนอนเลยมึงไปนอนเดี๋ยวนี้
สั่งเพิ่มหมอ
งงมึงก็ไปนอน
อยากดูว่า
ก็ปีมาโอ้ยยังไงนี่
มัน
มึงชิมดูรสชาติ
แซ่บ
เป็นเอาแจวหน่อยให้แน่
ตะโกนเลยตาตะโกนเลย
น้ำตาลมาก
ชิมปุ๊บมึงแบบตราด เราอย่างนี้เขาจะบอกเป็นเลยใช่ไหมอย่างนี้ นะ มีแหงมากมีแหงไส้มาก เบนตื่นยังนี่ ดีดตัวเองฮึบ
ยังไม่ได้นอน
หายใจเขา
วันอนุบาลได้ถือว่า
หายใจเขาเลิกๆย่ำตีนึง
คุยกับแฟนดื้อ
เออมันยังไม่ได้นอน
ข้างซ้ายดื้อเอาวอร์ดบนนี่มีแฟนเป็นนี่
เพิ่น เพิ่นอันเฮ็ดงานเพิ่นตัดคลิปอัดคลิปอยู่ มีผลงานอยู่
บางหนึ่งกับบางท้ายคลิปเนี่ยกันไม่ต้องหอดถึงแล้ว
ได้เลยปะล่ะ
เอ้า
ถึงแล้ว เข้ายังอยู่ไหน อยู่หน้ารถสิไม่มีเด้ ลังไปนี่ อะไรนี่ยัง ไม่ใช่ ก็ยังที่เป็นอ้อมอ้อมอ้อมแอมแอมแต่ว่ามันคอแห้งกันนะ แต่ว่าพอบอดนอนปุ๊บแห้งปากกาออกเลยพิมพ์ออกมาเนี่ยข้างจอไว้อะไรพิมพ์ออกมาเตียงพิมพ์เอาติดจอยหน่อยดำ
วาย
พิมพ์เอา
พิมพ์ดู
นะ
ไม่เวลาขับรถไม่เล่นโทรศัพท์ไง
พิมพ์ไงไฟแดงครับมันจะ เวลา60 วิกูต้องไม่ได้สุดในการพิมพ์เลย
ไม่ได้หรอ
นี่อยู่ตรงนั้นแรงนี่อยู่นี่
ไอ้แล้วขับไปเลย
นี่กระดูกเลยค่ะ โอ้ยตอนหมักงาน แต่ว่าซดน้ำได้แบบเลยแบบยั่ว
เป็นรีวิวเจ้าของดู
พี่น้องพี่น้อง อันลาดเอียงก็เบี้ยน
เวียงจันทร์
ร้านลาบเวียงจันทร์
เวียงจันทร์ละตำถาด ไปด้วยครับผม มาเบิร์ดไทยผมดิ มือแรกกลับแล้ว บอดมือซ้ำครับ มาเช้าเย็นกลับ อยู่นี่คนมาเท่าไหร่ป่ะครับ
หลายอยู่จ้ะ
แห่งหยาดเป็นฟังเพลงอะไรดอกอยู่นี่สนดอกบ้านคนมาเท่าไหร่เนาะ
หลายคนท่านนี่
หมอลำหน่อยป่ะครับ
จ้ะ
หมอลำอยู่ไหนก็ไม่ตายจ้า
อินเตอร์มากหมอลำอินเตอร์
International เหรอ
โอเคได้อพี่น้องเด้อ กินข้าวก่อน เจอกันตอนแรกยังก่อน
ร้านลาบเวียงจันทร์
เวียงจันทร์ร้านลาบเวียงจันทร์ตำถาด สมิงตราด
เขาสมิง
เขาสมิงตราด
ใช่